ร้านอาหารนิตยาไก่ย่าง ร้านนี้ครอบครัวของเรามาทานกันเป็นประจำ ทานกันตั้งแต่สมัยยังไม่มีส่วนของคาเฟ่นะครับ ตัวร้านไม่ใหญ่มีที่นั่งไม่กี่โต๊ะนะครับ แต่ว่าก็สะอาดโปร่งโล่งสบายตาดีนะครับ เมนูอาหารมีหลากหลายให้สั่งนะครับ โดยเฉพาะตอนนี้มีส่วนของคาเฟ่มาเปิดเพิ่มด้วย ก็จะมีเมนูเครื่องดื่มเพิ่มสีสันได้ดีเลยทีเดียวนะครับ พนักงานก็บริการดีนะครับ อาหารก็เสิร์ฟเร็วนะครับ อาหารแต่ละจานก็รสชาติดีนะครับ สดสะอาดแล้วก็เครื่องดื่มก็อร่อยทุกแก้วเลย อาหารแต่ละจานก็ดูน่ารับประทานมากๆนะครับ เครื่องดื่มแต่ละแก้วก็ดูน่าทานสุดๆไปเลย แนะนำเลยครับ